สวัสดีครับผมอีกแล้วนะผมกับรู้รอบรถ by เฮียนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับผมปัญหาเกี่ยวกับฟิลเตอร์กรองแอร์ครับผมรถบางรุ่นฟิลเตอร์กรองแอร์นะต้องใช้เป็นเฉพาะรุ่นนะครับผมเป็นสองชิ้นใช้ร่วมกับรุ่นอื่นไม่ได้แล้วถ้าเกิดใส่ไม่ตรงรุ่นเทียบมาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพามาดูกันก่อนรับชมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีกับเกี่ยวกับรถเพราะมีประโยชน์กับคนคนที่มีรถอย่างแน่นอนมาชมกันนะผมใน Mazda สอง Mazda สอง Skyactiv นะครับจริงๆแล้วอ่าฟิลเตอร์กรองแอร์เนี่ยจะต้องเป็นสองชิ้นนะเดี๋ยวพามาดูกันวันนี้เราต้องถอดออกมายังไงว่า เขาใส่มาตรงรุ่นหรือเปล่ามาเช็คดูเลย Mazda สองนะครับผมฟิลเตอร์กรองแอร์ก็จะอยู่ฝั่งด้านขวาด้านคนขับนะฮะลองถอดมาดูสิ โอ้โหนี่นะครับเจอเข้าให้แล้วนะครับนี่นะครับผม ในร้านที่ให้บริการบางรุ่นบางร้านนะฮะหรือรถบางรุ่นเนี่ยไม่มีอะไรเขาก็จะใช้ฟิลเตอร์กรองแอร์แบบนี้เทียบขนาดเอาแล้วมาใส่ เพื่อนๆเห็นไหมครับใส่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนั่นคือมันทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะคือมันมันกางไม่เต็มแล้วมันก็กันฝุ่นไม่ได้เลยเห็นไหมมันงออยู่แบบนี้ฝุ่นก็สามารถเล็ดลอดเข้าไปตู้แอร์เราได้แต่คือก็ไม่ได้ประโยชน์เลยจริงๆแล้วอ่ะฟิลเตอร์กรองแอร์มันจะมีเป็นรุ่นนะครับผมถ้ามาด้าสองนี่ก็จะเป็นสองชิ้นแบบนี้นะฮะ หรือไม่รถรุ่นอื่นๆก็เหมือนกันนะฮะผมจะมันจะต้องเป็นเฉพาะรุ่นของมันยกเว้น โตโยต้านะครับ โตโยต้ามันจะใช้ด้วยกันได้หลายรุ่นแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยส่วนมากที่เป็นรุ่นสองชิ้นแบบนี้ต้องใส่ให้มันตรงรุ่นของมันนะมันถึงจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วมันก็จะช่วยกรองฝุ่นได้อย่างเต็มที่นะฮะถ้าอย่างเงี้ยช่วยอะไรไม่ได้เลยตู้แอร์เราก็สกปรกอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะผมฝากเพื่อนทุกคนนะเวลาเข้าศูนย์บริการเข้าร้านต่างๆร้านแอร์ที่อ่าจะเปลี่ยนไส้กรองแอร์ฟิลเตอร์ อ่าให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่ามันตรงรุ่นไหมเช็คดูด้วยนะครับเราลองถามเขาดูก็ได้ถ้ามีตรงรุ่นเอาถ้าไม่มีตรงรุ่นก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่หลังก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลย ใส่เป็นตรงรุ่นเข้าไปครับ พอถ้าเราใส่ตรงรุ่นแล้วก็ตัดปัญหานะฮะว่า พวกฝุ่นละอองมันจะเล็ดลอดเข้าไปได้ น้อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาด้วย เราเจอกันในคลิปหน้านะผมขอบคุณมากสวัสดีครับ